ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดี FC คนมากราบละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยและกละเอียดครับผม เจอกันตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นเนาะหรือว่าเลิกงานแล้วล่ะครับผมวันนี้เสียงอาจจะมา 90% ครับก็เลยมีอารมณ์ที่จะทำคลิปนะฮะ ก็เลยวันนี้ทำคลิปให้ FC ทักทายครับขอโทษด้วยครับขอโทษอันดับแรกขอโทษว่าไม่สบายอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์ครับตามที่คลิปล่าสุดครับเสียงไม่มีครับเหนื่อยครับแล้วก็ไอจามนะประมาณนี้แต่ว่าไม่มีไข้นะความร้อนไม่ขึ้นครับผมเหนื่อยล้าไม่มีมีแต่หายใจไม่อิ่มคำว่าเหนื่อยล้ามันหายใจไม่อิ่มเนี่ยผมว่าคนละเรื่องนะหายใจคือมันจะหายใจไม่ออกครับประมาณนี้ครับผมโอเค ถ้าเป็นสมัยโควิดนะน่าจะใช่นะฮะมา วันนี้เราก็ มีไฮไลท์อยู่2คันนะฮะนี่ นิ้วกิ้มสตาร์ทมือทั้ง2คันนะฮะเหมือนกัน ครับผมแต่ว่าไม่เหมือนอยู่ 2-3 จุดก็คือ ฝาก FC ได้ พิจารณาด้วยกันว่าตรงไหนนะฮะ นี่ติดครับ ติดครับผม นะตอนนี้ก็ ให้ตากล้องครับผมเลื่อนดูความแตกต่างครับระหว่าง2คันว่าต่างกันตรงไหนฝาก FC ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามา ครับผม ตอนนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียก็คือเดี๋ยวมีรางวัลให้นะฮะอาจจะแจกแถมโน่นนี่นั่นว่าไปครับ2คันนี้ต่างกันยังไง ครับอยู่ประมาณ3จุดนะถ้าผมเป็นช่างก็คนทำ ก็สามารถการันตีได้เลยครับผมลองคอมเมนต์เข้ามาครับตัวนี้บางคนจะสอบถามว่าค่าตัวเท่าไหร่ครับเอาไป 27,000 ครับ 27,000 บาทครับจัดส่งฟรีทั่วไทยเอาไปเลยวันนี้ ครับผมวันที่28เนาะ ครับ29 30 31ก็สิ้นเดือนละสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเหมือนเดิมครับขอทำยอดนะฮะค่าน้ำค่าไฟค่าแรงลูกน้องค่าสิบถะต่างๆนานาครับผมมาสิ้นเดือนเอาไป เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์หรือว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ หรือว่า 1-2 เนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดส่ง
จัดส่งให้ได้ทั่วไทยเลยมาเลยครับสาย มุกดาหารนะฮะอุดรครับ <coughs> จัดไปครับผมโอเคฝากไปด้วยครับผม ครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม